สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนาย ครึ่งปีหลังนะคะของชาวนักษัตรปีเถาะนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็จะเป็นการทำนายโดยทั่วไปนะ ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภความสำเร็จต่างๆนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ การทำนายอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ขอให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทาง หรือไม่ก็ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ อันนี้เรามาดูกันซิภาพโดยรวมนะ ชาวปีเถาะนะคะ จะเป็นคนที่มีคารมคมคายพูดเก่งเอาใจเก่งนะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างคิดมากซีเรียส ชอบเก็บเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอ มีความซื่อตรงซื่อสัตย์ เก็บ เก็บความทุกข์เอาไว้ในใจค่อนข้างสูงนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความในใจให้ใครได้รู้นะคะ ส่วนทางด้านความรักนะ คุณเป็นคนรักจริงรักเดียวใจเดียวไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ บางคนอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าความรักของคุณสำหรับชาวปีเถาะรักเดียวใจเดียวนะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงต่อคนรักนะคะ อันนี้มาดูซิว่าตัวตนของคุณน่ะเป็นเช่นไรในช่วงครึ่งปีนี้นะ ได้ไพ่อะไร ได้ The Empress นะคะ ได้ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อม ความบริบูรณ์ต่างๆนะคะ ถือว่ามีชีวิตที่สุขสบายใช้ได้เลยนะ ตัวตนของคุณน่ะมีความเป็นอยู่สุขสบาย ไม่ลำบาก มักมีการ มัก มักมีการ ให้การอุปถัมภ์นะคะ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณน่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือนะ มองว่าช่วงครึ่งปีนี้ มีแต่ความโชคดีในหลายๆเรื่องนะคะ ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งความรักครบบริบูรณ์เลยนะคะ การงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูซิการงาน การงานของคุณได้สี่ถ้วยนะ แล้วก็ได้สี่ไม้เท้า งานของคุณมั่นคงดีอยู่นะ แต่มองว่าเหมือนกับว่าคุณเบื่อเบื่อไพ่ใบเนี้ยเทน้ำทิ้งอะ มีความเบื่อหน่าย เอือมละอา น้อยใจ หรือว่ามีอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจคุณก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ การงานอาจจะเบื่อเบื่อบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้อย่างใจคุณ แต่มองว่ามีความมั่นคงในหน้าที่การงาน พนักงานประจำช่วงเนี้ย งานก็ดี เงินก็ดี สิ้นปีเนี้ย ในหลายคนมีโอกาสได้โบนัสก้อนโตนะจะบอกให้ ตอนเนี้ยผู้ใหญ่อะกำลังเพ่งเล็งอยู่นะ เจ้านายหัวหน้า หรือว่ามีคน สนับสนุนคุณน่ะเกี่ยวกับงานนะคะ เขากำลังดูผลงานคุณอยู่นะ ต้องทำให้เต็มที่นะ มีโอกาสได้เงินก้อนโตในช่วงสิ้นปีนะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้รับของมีค่าจากเจ้านายหัวหน้าก็ได้นะคะ มองว่า โชคดีมากเรื่องงานของคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ การค้าการขายงานออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีไพ่เมจิกเชียนขึ้นนะ การติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์เจรจาต่อรองนะคะ การประสานงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะพูดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีคนให้การช่วยเหลือนะคะ ถือว่าราบรื่นทุกอย่างเลยนะ ข้าราชการ หรือว่าไปสอบแข่งขัน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ งานของคุณจะราบรื่นไหลลื่นนะคะ มีการเลื่อนขั้น หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะผลักดันคุณนะไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น อาชีพพิเศษที่อยากแนะนำมองว่าอาชีพ ที่คุณสามารถทำได้นะคะ อาจจะทำเพิ่มเติมจากงานประจำก็ได้ เช่น งาน ขายของออนไลน์ งานขายของมือสอง ค้าค้าขายของเก่า เปิดร้านเช่าวัตถุมงคล สังฆทาน สังฆภัณฑ์ต่างๆ หรือบางคนในช่วงเนี้ย อาจจะได้มรดกทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ตักตวงให้เต็มที่นะ โชคดีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะงานหรือว่าเงินของคุณนะ โอกาสทองฝังเพชรมาแล้วนะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ อันนี้มาดูซิคำเตือนของคุณเป็นเช่นไรนะคะคำเตือน คำเตือนคุณมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเจ็บป่วยหนักนะ ให้ระวังดูแลเอาไว้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็ให้ระวังจะตกจากที่สูงลื่นล้ม ระวังมีปัญหากับคนใกล้ชิด แล้วก็การเดินทางไกลจะมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องติดขัดนะคะ บุตรหลานบริวารไม่ได้อย่างใจ แต่ปัญหาต่างๆ ท้ายที่สุดแล้วสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ และคุณมีไพ่พระ คอยคุ้มครองอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ คุณเป็นคนมี ลางสังหรณ์มี sixth sense ค่อนข้างแรงนะคะ ให้เชื่อในลางสังหรณ์หรือว่า sixth sense ของตัวเองนะคะ มาดูซิการเงินเป็นอย่างไร การงานก็ดี เงินล่ะ เป็นยังไง ได้เงินก้อนโตแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งการเงินของคุณหนึ่งเหรียญขึ้นเลยอะ เงินของคุณ แล้วก็พระราชาถือเหรียญน่ะ ความมั่นคง มั่งคั่ง เกี่ยวกับการเงินการทองมาแล้วนะ ช่วงครึ่งปีนี้นะคะ การเงินของคุณช่วงเนี้ย หลายคนนะมีเงินเป็นปึกแผ่น คิดเงินก็เป็นเงิน คิดทองก็เป็นทอง จะได้ของชิ้นใหญ่ๆ หลายๆคนเป็นมหาเศรษฐี มีเงินเก็บ ซื้อสิ่งของมีค่า หรือไม่ก็ใช้จ่ายอย่างสุขสบายเหลือเฟือนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ เกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะ ใครกู้หนี้ยืมสินไปก็จะได้คืนจนหมดนะคะ มองว่าช่วงปีเนี้ยช่วงครึ่งปีเนี้ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ทั้งงานทั้งเงินความสุขสบายในชีวิตนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ลูกเต้าก็ดีหมดเลยนะคะ อันนี้มาดูซิว่าสุขภาพ สุขภาพของคุณเป็นเช่นไรนะ สุขภาพนะ โดยรวมแล้วอ่ะมักจะเกี่ยวกับ ปวดกล้ามเนื้อโรคอ้วนเป็นหวัดบ่อยๆโรคเกาต์และโรคเส้นเลือดในสมองนะคะ แล้วก็ระวังสุขภาพผู้ใหญ่พ่อแม่คนในครอบครัวอาจจะป่วยเรื้อรังรักษาไม่หายนะคะเป็นๆหายๆก็ได้ สามวันดีสี่วันไข้นะคะ และคุณเองก็เหมือนกับว่า อาจจะป่วยบ่อยนะอาจจะมีโอกาสไปหาหมอบ่อยๆในช่วงครึ่งปีนี้นะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะมีงานดีเงินดีแต่สุขภาพไม่ดีก็เท่านั้นนะคะ อันนี้คำแนะนำหลักคำแนะนำ ให้คุณทำบุญลงศพนะ ทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานแก้กรรม ทำบุญให้กับเด็กที่ทำแท้งทั้งที่รู้ไม่รู้ บริจาคเงินช่วยคนยากจนผู้ป่วยติดเตียงคนชราต่างๆนะคะหรือไม่ก็โรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญ ข้าวสารก็ได้นะคะ ทำบุญข้าวสารเดือนละครั้งถวายพระสงฆ์นะ ก็จะถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ เหมือนกับว่าข้าวสารเนี่ยทำให้เราไม่อดไม่อยากด้วยนะมีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ แล้วก็บุญทานถ้าเรายิ่งทำเราก็ยิ่งได้ยิ่งให้เราก็ยิ่งมีนะคะถือว่าเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะใครทำใครก็ได้นะคะแม่หมอก็แนะนำได้แค่นี้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิความรักนะคะความรักในหลายคนนะคะที่ต้องการอยากรู้นะดูซิว่า ช่วงครึ่งปีนี้คนโสดจะเป็นอย่างไรความรักของชาวปีเถาะคนโสด ช่วงเนี้ยบริหารเสน่ห์ดีๆนะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีเด็กเข้ามาชอบด้วยก็ได้เนี่ย อาจจะมีรักต่างวัย เด็กกว่าหรือว่าอ่อนกว่าแก่กว่าก็ได้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่ารักต่างวัยหรือไม่ก็อาจจะมีเด็กเข้ามาชื่นชอบคุณก็ได้นะมีแฟนเด็กอ่ะบางคนอาจจะชอบกินเด็กในช่วงเนี้ย บริหารเสน่ห์ดีๆนะก็จะมีทั้งเด็กหนุ่มผู้ใหญ่วัยกลางคนเข้ามาจีบเพียบเลยนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะเพราะว่าคุณเป็นคนพูดจาหวานเป็นคนพูดจาเพราะเป็นคน มีเสน่ห์เกี่ยวกับคำพูดนะคะใครเห็นใครก็รักใครเห็นก็อยากจะพูดคุยอยากจะทักทายคุณนะ หรือบางคนอยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาจีบนะคุณมีโอกาสเลือกความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งคู่ครองคุณน่ะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร หรือไม่ก็อาจจะพบปะพูดคุยนะคะ จะได้มีโอกาสพบเจอกันนะ คนโสดไม่เหงาแล้วนะคะ จะมีคนเข้าใจเข้ามาเคียงข้าง แล้วก็หลายๆคนมีการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะมีคนคุยๆกันไป แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะไม่ถูกใจหันหลังให้กัน แต่การจบของคุณนั้นจะมีการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆ จะมีรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ เป็นอะไรที่ดีเวอร์ หรือบางคนถ้าต้องการ return ยังตัดใจจากคนเก่าไม่ได้ มองว่าเขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณนะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปมันได้หนึ่งดาบอะ ตอนนี้เหมือนกับว่าปล่อยเขาไปก่อนนะ คือต้องใช้เวลา แต่ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะคะ รอได้ก็รอไปก่อนนะ หรือไม่ก็มองหาคนใหม่ๆจะดีกว่านะคะ แม่หมอก็แนะนำว่ามองหาคนใหม่ๆ ก็ ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ผู้ที่มีอิทธิพลบทบาทเกี่ยวกับความรักของคุณ คนธาตุดินนะคะ ดิน มังกรพฤษภกัน คนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อันนี้เรามาดูซิคนมีคู่ล่ะ คนมีคู่เป็นเช่นไร คนมีคู่ช่วงเนี้ยบอกได้เลยว่าหวานแหววนะ หวานแหววเลยอ่ะ ต่างคนต่างมีอิสระเสรีภาพที่ดีต่อกันนะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน คุณดูแลเขา เขาดูแลคุณนะคะ ต่างคนต่างเอาอกเอาใจกันนะคะ มีความห่วงใยให้กัน มีความผูกพันให้กัน ก็ค่อนข้างน่าอิจฉาอยู่นะ ต่างคนต่างมีอิสระแล้วก็ ให้การไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เห็นดีเห็นงาม แล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ ถ้ามีปัญหาก็เพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ ถ้ามีปัญหาก็แค่ว่างอนๆ น้อยใจเบื่อหน่ายนะคะ แต่ไม่มีอะไรมากมาย คุณไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าบางคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับความรักนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะ ยังไงคู่เขาก็อยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขารักคุณคนเดียวนะคะ มองว่าถ้ามีปัญหาก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีอะไรมากมายนะ และคุณกับคู่ดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ เขาดูแลคุณ คุณก็ดูแลเขา และครอบครัวชีวิตคู่ถือว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะ ในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีความรักความเข้าใจ แล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ เห็นไหมแก้วแหวนเงินทองเพียบเลยนะ เหมือนกับว่าอยู่กับความสุขสบาย อบอุ่น เป็นอะไรที่ดีเวอร์เลยนะคะ ทั้งคนโสด ทั้งคนมีคู่นะ ถือว่าช่วงเนี้ย มีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับความรักเลยนะคะ และไพ่สรุปของคุณนะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะ มีประสบการณ์ชีวิต ที่ยาวนานนะเหมือนกับว่าที่ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีประสบการณ์ชีวิตทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะทั้งทุกข์ทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไปนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้คือความมั่นคงถ้าความหมายก็คือความมั่นคง หรือบางคนอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์มีลูกนะคะ มีโอกาสมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ก็ได้นะในช่วงครึ่งปีนี้นะคะบางคนอาจจะวางแผนเอาไว้อยากมีลูกสักคนนะก็สามารถมีได้เลยนะคะเพราะว่าคุณได้ ไพ่ The Empress อะหมายถึงผู้หญิงตั้งครรภ์เห็นไหมเหมือนกับมีเด็กมาเกิดน่ะ บางคนอาจจะ วางแผนเอาไว้ก็ได้นะคะสามารถมีได้นะในช่วงนี้นะคะ และไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความเข้มแข็ง เกี่ยวกับความรักนะคะต่างคนต่างก็เข้มแข็งนะ แล้วก็มีความมั่นคงในความรักซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ก็ถือว่าโชคดีตามๆกันเลยนะคะแม่หมอก็ยินดีด้วยนะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องการคอมเมนต์แนะนำก็สามารถทำได้นะคะแม่หมอก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆไปนะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรหรือว่าพูดไม่ชัดเจนไม่ค่อยชัดหรือว่าอาจจะเสียงหายหายขาดขาดหายหายก็ขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยนะคะ ยังไงก็ ขอให้คุณดูแลสุขภาพด้วยนะคะแม่หมอก็จะดูแลสุขภาพเพื่อที่จะมาทำคลิปให้คุณฟังใหม่เรื่อยๆไปนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ